สมรภูมิหม้อสุกี้เดือดนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะสัปดาห์นี้ หนึ่ง นาทีมีหุ้นจะพาทุกคนไปเทียบฟอร์มกันชัดๆเลยนะครับ ระหว่าง เอ็ม เค สุกี้ผู้เล่นมือเก่าที่เปิดมาแล้วกว่า สามสิบแปด ปี กับสุกี้ตี๋น้อยนะครับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ถือว่าโตไวมากๆ จนเตะตาบริษัทใหญ่อย่าง JMART การเติบโตของทั้ง สอง บริษัทนี้จะเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ มาเริ่มกันที่บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชนนะครับหรือว่าหุ้น M เจ้าของร้าน เอ็ม เค สุกี้ที่ถือว่าเป็นผู้เล่นมือเก๋าครองใจคนชอบสุกี้มาอย่างยาวนานกว่า สามสิบแปด ปี โดย เอ็ม เค เนี่ยเริ่มเปิดสาขาแรกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ล่าสุดนะครับประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สาม แล้วนะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ลดลง สี่สิบแปด ล้านบาทนะครับหรือลดลง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยรายได้จากการขายนะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้านบาท หรือลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และยอดขายสาขาเดิมเนี่ยก็ได้ปรับลดลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทก็ให้เหตุผลว่ามาจากกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อ่อนตัวลงจากค่าครองชีพและภาระหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น ถ้านับเฉพาะแบรนด์สุกี้นะครับปัจจุบัน เอ็ม เค มีสาขารวมทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สาขา แบ่งเป็น เอ็ม เค สี่ร้อยสามสิบสอง สาขา เอ็ม เค Go ห้า สาขา และ เอ็ม เค Life สี่ สาขาครับ ถ้าไปดูความเห็นจากนักวิเคราะห์นะครับเขาก็ประเมินว่ากำไรของ เอ็ม เค เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ในปีหน้า อย่างบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับก็มองว่าการเติบโตหลังจากนี้ของบริษัทจะเป็นการเสริมแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาในพอร์ต อย่างเช่นฮิคินิคุโตโคเมะร้านแฮมเบอร์กจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้เปิดตัวไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่ก็คาดว่าจำนวนสาขายังคงทรงตัวในปีหน้านะครับแม้จะมีแผนเปิด สิบห้า สาขาใหม่ แต่ก็จะมีการปิดร้านสาขาที่ไม่ทำกำไรรวมถึงสาขาที่ห้างปิด renovate ด้วยครับ ส่วนสุกี้เจ้าดังอีกที่หนึ่งนะครับคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสุกี้ตี๋น้อยนะครับชาบูบุฟเฟ่โดยบริษัท บี เอ็น เอ็น Restaurant Group จำกัด โดยเปิดสาขาแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีการเติบโตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเข้าตาบริษัทใหญ่อย่าง JMART แล้วก็ได้เข้ามาลงทุนนะครับโดยถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าสุกี้ตี๋น้อยนะครับเป็นที่จับตาสำหรับทุกคนมากเลยนะครับด้วยการเติบโตที่รวดเร็ว โดยเฉพาะการขยายสาขาซึ่งปัจจุบันนะครับสุกี้ตี๋น้อยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก สาขาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด สาขานะครับจากสิ้นปีที่แล้วอยู่ที่ ห้าสิบห้า สาขาสำหรับผลงาน เก้า เดือนแรกนะครับทำกำไรสุทธิไปได้แล้วกว่า เก้าร้อยสิบหก ล้านบาท โตจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าตีตื้นกำไรของ เอ็ม เค สุกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้ให้ความเห็นไว้ในบทวิเคราะห์หุ้น JMART นะครับว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยรายได้จะเติบโตหลังจากผ่าน low season ไปแล้วในช่วงไตรมาสที่ สาม พร้อมทั้งได้ปัจจัยหนุนจากช่วงเทศกาลส่งท้ายปีนะครับรวมถึงการเปิดสาขาใหม่อีก สาม แห่งในไตรมาสที่ สี่ ด้วย ซึ่งจะทำให้กำไรของหุ้น JMART ในไตรมาสที่ สี่ เนี่ยดูสดใสขึ้นด้วย จากได้ส่วนแบ่งกำไรที่เข้ามาสูงขึ้นนะครับรวมถึงการเข้าสู่ช่วง high season ของธุรกิจขายมือถือและกำลังซื้อที่ดีขึ้นด้วยครับและยังต้องติดตามการเติบโตของทั้ง สอง บริษัทกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้หรือเปล่า แล้วใครเป็นแฟนคลับของสุกี้เจ้าไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของตลาดหุ้นใน หนึ่งนาทีมีหุ้นทาง ThairathMoney การเงินดีชีวิตดีทุกช่องทางครับ